สวัสดีครับก็มาพบกับเกาะกระแสข่าวกับ Tee Review อีกนะครับ วันนี้เกาะกระแสข่าวของ Tee Review นะครับก็มีเรื่องเกี่ยวกับการจัดซื้อเรือดำน้ำของรัฐบาลไทยนะครับ โฆษกรัฐบาลยันบิ๊กตู่สั่งชะลอการจัดซื้อเรือดำน้ำออกไปอีก1ปี วันนี้ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2563 นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้พูดคุยเป็นการภายในกับกระทรวงกลาโหมและกองทัพเรือ ได้ข้อสรุป ให้ชะลอการสั่งซื้อเรือดำน้ำลำที่2และลำที่3ที่จะจ่ายงวดแรก 3,375 ล้านบาท ในปีพ.ศ. 2564 ออกไปก่อน หลังที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพ.ศ. 2564 มีความกังวล และต้องการให้นำงบประมาณส่วนนี้ไปใช้ดูแลปากท้องประชาชน หรือเรื่องอื่นๆที่เหมาะสมโดยมอบให้ กองทัพเรือชี้แจง ผลการเจรจากับทางการจีน ในการชะลอหรือเลื่อนการจัดซื้อออกไปอีกปี กับคณะกรรมาธิการอีกครั้ง นายอนุชายังระบุว่า ยืนยันว่าสัญญา การจัดซื้อทำถูกต้องในลักษณะของสัญญารัฐต่อรัฐหรือ G2G ตั้งแต่การจัดตั้งซื้อเรือดำน้ำลำแรกส่วนลำที่2และลำที่3เป็นเรื่องต่อเนื่องตามที่ตั้งโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำ3ลำวงเงิน 36,000 ล้านบาท ส่วนการชะลอการจัดซื้อเพราะทางการจีนส่งสัญญาณไฟเขียวหรือไม่นั้นคาดว่า กองทัพเรือจะพูดคุยกับทางการจีนอีกครั้ง และการประชุมสภากลาโหมบ่ายวันนี้จะมีการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับ เกี่ยวกับการซื้อเรือดำน้ำของไทย3ลำนะครับซึ่งมีปัญหาอยู่นะครับ บวกกับตอนช่วงนี้ก็คือ พิษจากโควิดและเศรษฐกิจไทยไม่ดีนะครับ ก็เลยอาจจะต้องทำการให้มีการชะลอการซื้อเรือดำน้ำนะครับเนื่องจากเรื่องการซื้อเรือดำน้ำก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่มากพอสมควร สำหรับเกาะกระแสข่าวของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟังนะครับสวัสดีครับ